พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมทุกๆมื้อเนาะครับพี่น้อง จ่ากวางชาแนลครับ หมกเขียดพี่น้อง จักเห็นตัวบ่ <laughs> เดี๋ยวเท้าๆเบิ่งเนี่ยเนาะ มันรวมใส่กันสองอย่าง เขียดขาคำกับเขียดโม่พี่น้อง สองอย่างอยู่ข้างในนี่แหละพี่น้อง นี่ <laughs> เห็นตัวเห็นกายมันโตน้อย มันบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันคือสิบ่มีผักแกล้มผักกับปานใดดอกเนาะ มีบักเขือเหลืองเนี่ย ประมาณนั้นพี่น้องครับ มาแซ่บๆกับจ่ากวางพี่น้องครับ หมกเขียดขาคำกับเขียดคุณโม่เพิ่นว่า <laughs> เขียดอีโม่พี่น้องครับ ทรงที่จืดๆเนี่ยสักนิดหนึ่งครับ ย่านเค็มพี่น้อง ตกแฮงแฮง ฝนอยู่หม่องจ่ากวางอยู่ตอนนี้ ไปได้มาแต่ไสดีครับ ไปย่างตลาดครับพี่น้อง เห็นเพิ่นขาย เอิ้นหยังก็ เขียดขาคำ เบิ่ง เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่า จ่ากวางเลี้ยงหมาน้อยครับ เลี้ยงครับ <laughs> ถ้ามันย้ายบ้านไปก็สิมีหมาน้อยสองตัว กระต่ายสามตัว <laughs> เป็นพันธุ์น้อยพี่น้อง พันธุ์ชิวาว่าครับ พี่น้องถามว่ามันเสียงหมาน้อยบ่แม่นนะพี่น้อง หมาน้อยสอง กระต่ายสาม กระแต มันกระแตพี่น้อง เอ้ย อิหยังก็ พันธุ์อิหยังเนาะ บักตาโปโปพี่น้อง คือยังจำบ่ชื่อบ่ได้ ยังกระแตบ้านเฮาแหม <laughs> เพิ่นไรเดอร์ ไรเดอร์นะ <laughs> จ่ากวางก็จำได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ย ชูก้าไรเดอร์ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่ไรเดอร์ กระรอกบินบ่ บินบ่ได้พี่น้อง <laughs> นั่นแหละครับ ถ้ามันย้ายบ้านไปยโสธร น้องครับ ตัวน้อยๆ โห พี่น้องครับ แซ่บครับ <laughs> สุดสุด โตน้อยอยู่ แต่ว่าหั่นกับข้าวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แบบง่ายๆ แบบเนี้ย ว่าแต่แม่นหมก เบิดเท่านั้น เอาพี่น้องครับ คงสิพอไว้ส่ำนี้แหละครับ เห็นพี่น้องหลายๆ ท่านนะครับ สอบถามจ่ากวางมาว่าย้ายหรือยังนะครับ ตอนนี้ยังเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันต้องขออนุญาตหลายๆ ส่วนนะครับ ทางจ่ากวางเองก็ดีนะครับ บ่ว่าจะต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชา แล้วก็ตรวจสอบหลายๆ เรื่อง ที่สิเข้าระบบนะครับ ในการโอนย้ายจากกลาโหมไปเข้ามหาดไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้จ่ากวางก็ยังอยู่จังหวัดนครนายกคือเก่านะครับ รอเวลารอหนังสือนะครับ มันมีหลายกระบวนการหลายขั้นตอน เห็นพี่น้องสอบถามเข้ามานะครับเนาะ เดี๋ยวก็คงได้กลับนะครับ เดี๋ยวคงได้กลับก็อีกสิบ่ดนนะครับ รอเอกสารรอหนังสือให้เรียบร้อยนะครับ ทุกๆ อย่างนะครับ กับข้าวมื้อนี้ก็เป็นกับข้าวบ้านเฮาง่ายๆ พี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นเขียดขาคำแหน่ แล้วก็เขียดตะคำหมู่บ้านผมเอิ้น แล้วก็เขียดอีโม่นะครับ หาได้ตามบ้านเฮา ตามท้องถิ่นอีสาน ส่วนใหญ่เพิ่นสิออกช่วงเวลาเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็สิมีนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วข้าวตอข้าวล้มนะครับ ก็สิออกแบบนี้ หมกแหน่ ต้มแหน่ แกงแหน่นะครับ ตามแต่ความชอบพี่น้องนะครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ รับชมคลิปของจ่ากวางเดินทางมา 3 ปีกว่าๆ นะครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ